มึงแพนด้าครับ มึงแพนด้ามันสิเฮ็ดหยังบาด ปวดมึงความสามารถมัน โอ้ มันขึ้นง่อยถึงอันนี้ได้ เอา
พอเบิ่งฐานั่งลูกสาวเจ้า
สูตรได้นี่แพนด้า มันเหียนเอาหนู เอา ตก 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 เอา ตก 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 เอา กัดหนูในกรงครับ จนดังแดงหมดแล้วมึง เอา โอ้ย ตกแล้วแม่ ห่างบัดนี้ละ เอา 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 บัดนี้ เอา โอ้ย ก็สิเก่งโพด กัดหนูในกรงได้นี่ นี่ครับ ฝึกมัน ฝึกมัน เอา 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 พอไป เออ เด็กทับหัวเด้อมึง บาดนี้มึงตีอีกบาดเดียวทับหัวมึงแท้ นั่น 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 พอแล้ว พอแล้ว แพนด้า พอแล้ว พอแล้วครับลูกพี่ โอ้โห หงายหลัง พอแล้ว พอแล้ว เบิ่ง เออ มันก็ต่ำลงคือเก่า โอ้ย สลัดแล้ววะ แสนรู้แล้ววะ เบิ่งออกทาง เออ เดี๋ยวเฮ้ย แพนด้า เดี๋ยวก่อน ห้อยไว้แล้วครับ ตึง นาน ฝึกมันครับ ฝึก จักหน่อยสิเอาลงไปไล่หนูนำ ใส่มันได้ประโยชน์ได้ไหม เลี้ยงเปลืองเขาเว้ย พอแล้ว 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 ยังแต่ปิ้ง เออ ป๊าดโถ มันกระโดด ป๊าด ยืดสุดแขนเลยเด้นี่ เอาโดดด้วยวางโดดหอด
เมียแล้ว
เอาเหนียว
เมียแล้ว
เอานี่ โอ้ดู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  ดู
ให้แอวมาหัก
ดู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  พอแล้วพอแล้วจังหน่อยเก็บขาอีก ครับผม เอาไว้สำคัญครับ พามันมา หัด อันกัดหนูกันเดี๋ยวสิพาลงไปล่าเดี๋ยวสิพาลงไปออกไปล่า พอแล้ว